อ่ะเต็งสูงก่อนเลยนะครับหกสูงสี่สูงครับห้าสูงครับ อ่า เต็งหกด้วยเต็งสี่ด้วยครับ กันกันไว้นะฮะ รอบนี้มานะครับผมว่ายังไงครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ฮะสี่เข้าแล้วครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับคงจะรวยอีกแล้วนะครับวันนี้ทุนสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมมา ก่อนออกไปเที่ยวก่อนออกไปเล่นเล่นเนี่ยเราต้องมาแบบหาตังค์กันหน่อยนะครับไม้แรกเราไปเลยนะครับที่สูงนะฮะ หกสูงนะฮะสี่สูงครับ ค่อยๆไปนะเพราะว่าเรามีทุนน้อยนะครับเพื่อนๆ หมายแรกก็มาแล้วว่าไงเหอะ อาได้หกครับ
หนึ่ง
ยังได้หกฮะ
ห้า หก
ถ้าออกสิบเอ็ดไฮโลนี่จบเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะแต่ยังดีเราได้หกนะฮะ หมายนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ วิเคราะห์ได้ดีนะอย่างน้อยยังมีเข้าตัวหนึ่งยังกำไรก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ไม้นี้เนี่ยผมว่า ยังไงก็น่าจะอยู่ฝั่งเดิมอะออกเหมือนเดิมเลยเบิ้ลมาเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเต็งสูงก่อนเลยนะครับหกสูงสี่สูงครับห้าสูงครับ อ่า เต็งหกด้วยเต็งสี่ด้วยครับ กันกันไว้นะฮะ รอบนี้มานะครับผมว่ายังไงครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ฮะสี่เข้าแล้วครับผมสี่หกครับผมสวยเลยฮะจังหวะนี้ได้ทั้งหมดฮะ
สาม สี่หก
พลาดแค่ห้าสูงอย่างเดียวนะครับได้คูณสองเข้าไปด้วยครับบวกไปพันสองครับไม้นี้ถือว่าโอเคนะฮะ เรียบร้อยเลยนะฮะ อ่ะสำหรับใครที่อยากตามนะฮะใต้คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับใครที่อยากพูดคุยกันก็เม้นต์กันเข้ามาพูดคุยหรือว่าแอดไลน์สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ